เซียนหยวนวี ข้ารู้แล้วนะ ที่ผ่านมาเจ้ารู้สึกผิดที่ตัวเองไม่สามารถช่วยข้าได้ รู้สึกน้อยใจต่อตัวเองที่ต้องการคนปกป้องเสมอ แต่ชิงซี พวกเราไม่ใช่คนรักกันเหรอ เชื่อใจข้ามากกว่านี้อีก ข้าก็จะเชื่อใจเจ้าเสมอ เอ๊ะ บัดซบ ฝันไปเถอะ แต่ ปลิง อ้อ เจ้าทำอะไรข้า ของปลอมจริงด้วย ทำไมคนของแคว้นตงมาอยู่ที่นี่ได้ เขาต้องเป็นคนข้าราชครูแน่ๆ จับตัวเขาไว้ ขอรับ ในที่สุดก็จัดการได้สักที เจ้าไม่มีอะไรที่อยากจะพูดเลยเหรอ จะฆ่าหรือฟันข้า ข้าจะฟังตามคำสั่ง เจ้าเป็นถึงองค์รัชทายาทของแคว้นตงเชียวนะ ถ้าข้าฆ่าเจ้าในที่นี้ มีแต่จะทำให้เกิดสงครามระหว่างสองแคว้นก็เท่านั้น ข้าก็แค่ไม่เข้าใจว่านายทุ่มเททำเรื่องพวกนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ เซียนหยวนหวี่ได้รับทุกอย่างที่ข้าต้องการแล้ว อยากได้ของที่เป็นของตัวเองกลับคืนมา มันจะมีปัญหาอะไรเหรอ แม่นางชิงซีอย่างนั้นเหรอ ที่เป็นของเจ้านะ แล้วเหตุใดจึงต้องลงมือกับแม่นางชิงซีซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยล่ะ ข้าดูไม่ออกเลยจริงๆว่าเจ้ามีความรู้สึกต่อแม่นางชิงซี นั่นไม่ใช่แผนการของข้า ข้าก็ขัดขวางแผนนี้เหมือนกัน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ชิงซีจะต้องตายอยู่ที่นั่น เช่นนั้นทำไมเจ้าถึงยังทำร้ายแม่นางชิงซีอีกล่ะ นั่นเป็นส่วนหนึ่งของแผนการ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีทางที่จะกำจัดเซียนหยวนหวี่ที่เป็นอุปสรรคต่อสายตาข้าได้ เจ้าไม่เข้าใจอะไรเลย ไปมู่เย่ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการดังนั้น ข้าจึงสามารถลงมือกับผู้หญิงที่รักได้ตามใจ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของแผน ดังนั้นไม่สามารถหยุดได้ จำเป็นต้องดำเนินการ <laughs> ตอบข้ามาสิ ข้าต้องทำยังไงถึงจะรู้จากพฤติกรรมของเจ้า เห็นความรักที่เจ้ามีต่อแม่นางชิงซีเนี่ย ไม่ ข้าคือ ข้าแค่ทำตามแผน แม่นางชิงซี ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้า ทั้งหมดนี้ก็แค่ความเกลียดชังที่บิดเบี้ยวไปเพราะความหวาดระแวงของเจ้าก็เท่านั้นเอง ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สักหน่อย มู่ซื่อลำบากเจ้าแล้ว ไม่เป็นไรขอรับองค์ราชินี ชิงซีอยู่ข้างในหรือเปล่า ขอขอรับ จะให้กระหม่อมเข้าไปแจ้งให้ทราบไหมขอรับ ไม่ต้องหรอกนะ ขอดูสักหน่อยก็กลับแล้วล่ะ ชูไม่ได้ล็อกประตูไว้เหรอเนี่ย ละเลยจริงๆ แอบเข้าไป ข้าจะกอดเจ้าไว้แบบนี้พักผ่อนหน่อยนะ ได้สิ ข้าก็ไม่ควรลังเล อยู่แบบนี้มีเรื่องที่จะต้องทำอีกเยอะแยะเลย รบกวนปิดปิด เรื่องอะไรเหรอ ก็ต้องไปขออภัยนะสิ ข้าไม่อยากทำเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดขึ้น แม้ว่าข้าเองถูกควบคุมอยู่ แต่ถึงจะมีเพียงเล็กน้อย ข้าก็ควรที่จะชดเชยให้ งั้นข้าก็ไม่ได้ ทำไมล่ะ คือว่ามีเหตุผลมากมายหลากหลายแบบ เพราะถ้าเจ้าหุ่นหันพลันแล่นขึ้นมาก็ควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว ชิงซี ให้ข้าไปเถอะนะ เออ รู้รู้แล้วนะ ข้าจะเชื่อฟังเจ้า ปฏิเสธอะไรไม่ได้เลย ชิงซีก็เป็นอย่างที่ว่าเดินไปทีละที่ และไปขออภัยจากคนที่เคยถูกทำร้ายด้วยตัวเอง มีคนที่พอใจยอมรับ ขอโทษจริงๆนะคะ ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอก ออกไป และมีความเกลียดชังต่อต้าน ขอโทษค่ะ แต่เซียนหยวนอีก็ทำตามที่ตกลงไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นไปห้องต่อไปกันเถอะ คอยปกป้องนางอย่างเงียบๆ ถ้าเหนื่อยก็เข้าใกล้ๆกันพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ เออ เจ้าแหวกข้าเอาไว้ คงเหนื่อยเกินไปแล้วนะ ทั้งๆที่มันอาจจะเสียแรง ไม่ได้ยอมรับจากทุกคนแต่ชิงซีไม่เคยบ่นสักคำ เซียนหยวนหวี่กำลังคิดว่า จิ้งจอกน้อยที่ต้องคอยปกป้องนั่น ตอนนี้ก็เพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยตัวคนเดียว ในที่สุดก็เสร็จสักที ชิงซี มีความสัมพันธ์แบบไหนที่ไม่ต้องพูดไม่ต้องทำ แค่เพียงมองหรือยืนอยู่ข้างๆ ก็สามารถเข้าใจความสัมพันธ์ของกันและกันได้ ทำไมถึงทำแบบนั้นกันล่ะ อืม ถ้าจะให้พูดแล้วก็คงจะเป็นแค่คนในครอบครัวละมั้ง ชิงซี เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะนะ เอ๊ะ เจ้า เจ้ากำลังพูดว่าอะไร เซียนหยวนวี สักวันหนึ่ง